BOO planet คลิปนี้จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ใต้ดินอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สีน้ำเงิน สถานีสนามไชยครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสนามไชยนะครับ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่ สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่เขามีการ ตกแต่งเหมือนอยู่ในท้องพระโรงเลยทีเดียวนะครับ มีเสาสดุมมีบัวปลายเสาแบบ วัดนะครับ บัว จงกลนะครับ แล้วก็มีลายกระเบื้องเนี่ยเป็นลายดอกพิกุลนะครับ ตามผนังตามป้ายต่างๆนะครับ ก็จะมีลวดลายนะครับ ถือว่าเป็นสถานีที่พิเศษ แล้วก็ที่พิเศษก็คือเนี่ยนะครับ เป็น sitemusuem ก็คือ museum ที่อยู่ในพื้นที่จริงนะครับ ของตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะครับ ตอนก่อสร้างสถานีรถไฟซึ่งอยู่ใต้ดินลึกลงมาเนี่ยนะครับ ก็เจอหลักฐาน ประวัติศาสตร์มากมายนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้มาจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่จะขึ้นไปมิวเซียมสยามเนี่ยนะครับ แต่ก็คือเพิ่งเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ใครสนใจด้านประวัติศาสตร์นะครับ แวะมาที่สถานีแห่งนี้เผื่อเวลานิดนึงแล้วก็เดินมาชมก็ได้นะครับ ฟรีนะครับ เขามีแอนิเมชันนะครับ มีให้ลอมแพงนะครับ คนแต่งเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับ มาคิดพล็อตเรื่องนะครับ แล้วก็ เป็นคนแนะนำมิวเซียมนะครับ เป็น หญิงสาว อมตะข้ามกาลเวลานะครับ เข้าท่าทีเดียว คุณลอมแพงเนี่ยก็จบด้านโบราณคดีด้วยนะครับ ที่แต่งเรื่องบุพเพสันนิวาสสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็มีความเกี่ยวพันกันด้วยนะครับ มีการขุดเจอหลักฐานที่ ของการมีอยู่จริงของป้อม bangkok นะครับ หรือว่าป้อมวิชเยนนะครับ ปัจจุบันเหลือแต่ป้อม วิชัยประสิทธิ์นะครับ ที่ฝั่งธนบุรีนะครับ สมัยก่อนเนี่ย สมัยพระนารายณ์จะมีสองฝั่งนะครับ แล้วเอาโซ่ขึงสองข้างกั้นเรือ ที่จะเข้าไปอยุธยานะครับ พอพระเพทราชายึดอำนาจนะครับ แล้วก็ขับไล่ฝรั่งเศสออกจากกรุงศรีอยุธยาก็มีการทำลายป้อม bangkok ไปแล้วก็ไม่ได้สร้างใหม่นะครับ พอถึงสมัยรัชกาลที่สามก็พื้นที่ตรงนี้จะเหมือนสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะ จะมีวังอยู่ห้า แห่งนะครับ ก็คือให้สำหรับพระโอรสห้าพระองค์ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีคนเจ้านายชั้นสูงอยู่ สืบต่อกันเรื่อยมา เรียกว่าวังท้ายวัดก็คือวัดโพนั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับมีการขุด เจอข้าวของเครื่องใช้นะครับ แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ ก็มีการสร้างกระทรวงพาณิชย์นะครับ เป็นอาคารแบบตะวันตก ซึ่งออกแบบโดย มาริโอ ตามันโยนะครับ ปัจจุบันก็คืออาคารมิวเซียมสยาม ซึ่งอยู่ทางออกข้างบนนี้เองนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างของพื้นที่ วังท้ายวัดเนี่ยก็จะปัจจุบันก็มีอาคารที่เป็นตะวันตกที่เราเห็นก็คือสน.พระราชวังนะครับ ตอนท้ายคลิปก็จะมีรูปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเรียงกันนะครับ ป้อม วังกระทรวงนะครับ ป้อมก็อยู่ลึกสุดสมัยกรุงศรีอยุธยา ท่องเมืองเก่าเที่ยวทางใหม่ก็ถือว่าเขาทำพวกกราฟิกและการออกแบบออกมาได้ สวยงามทีเดียวนะครับไอ้พื้นที่สีขาวๆเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ของแต่ละสถานีที่รถไฟฟ้าสีน้ำเงินผ่านนะครับ ก็เป็นย่านเก่าแก่ของ กรุงเทพหรือว่ากรุงรัตนโกสินทร์ทั้งนั้นเลยทีเดียว ตั้งแต่สถานีหัวลำโพงวัดมังกรสามยอดนะครับ สนามชัยแล้วก็อันนี้เห็นไหมเขาทำเป็นแผนที่ลงมาที่พื้นนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยา เส้นนี้ก็จะเป็นถนน รัชดาภิเษกนะครับ ท่าพระทางฝั่งธนนะครับ อันนี้ก็ชอบนะครับ เป็น โมเดลของ มิวเซียมสยามนะครับ อาคารแล้วก็แสดงพื้นที่ ด้านตัดนะครับ จะเห็นเป็นสถานีรถไฟฟ้า แล้วด้านในก็ยังมีที่เขาทำเป็นพื้น กระจกใสนะครับ เหมือนเป็นการ จำลองหรือว่าวิธีการทำงานของการขุดค้นโบราณสถานต่างๆนะครับ ก็ ว่างก็แวะมาชมกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์นะครับของพื้นที่บริเวณนี้นะครับ จะเหมือนสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมชายธงนะครับ แล้วก็จะมีวังห้าแห่ง แล้วก็จะมี เจ้านายเจ้าฟ้านะครับ อยู่กัน เข้าออกนะครับ เปลี่ยนคนนะครับ จนมาถึงสมัยรัชกาลที่หกนะครับ ก็ สร้างเป็นกระทรวง เศรษฐการหรือว่ากระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ยังมีการค้นพบเปลือกหอยมุกนะครับ หมายถึงที่ตรงนี้เคยเป็นวังช่างมุกก็คือ ช่างที่ทำประตูประดับมุกวัดราชบพิตรนะครับ สวยงามทีเดียว แล้วก็จะมีค้นพบข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เกือกม้า กระดูกวัวนะครับ วัวเนี่ยใช้เป็นพาหนะนะครับ ไม่ได้เอาไว้กินนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นวังนะฮะ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ ที่ท้องนานะครับ ถ้วยชามขวดน้ำหอมนะครับ ก็คือ จะเจอข้าวของเครื่องใช้ในหลายยุคหลายสมัยนะครับ ตามความลึกที่ขุดนะครับ ดูลวดลายที่ผนังเห็นไหมครับ ก็น่ารักนะครับ ก็จะมีก้นหอยมีพวกอะไรอ่ะ ถ้วยโถโอชามใช่ไหมฮะเอามาทำเป็น background นะครับ ด้านบนก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับก็จะบอกเล่าเรื่องราวของพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีการสร้างอาคารสมัย รัชกาลที่หกเป็นอาคารแบบตะวันตกนะครับเวลาเปิดปิดก็ตามเวลาของสถานีรถไฟฟ้านะครับหกโมงถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาชักจะหิวแล้วนะครับผมก็จะเดินไปกินข้าวกะเพราไก่นะครับร้านเสียวหลังนะครับนี่จะให้ดูเป็นทางเดินสูงขึ้นไป สถานีสนามไชยนี่มีทางออกถึงห้าจุดทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสถานีตำรวจนะครับ ไม่มีความผิดก็มาได้นะครับผมก็เคยเข้าไปนะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าลูกค้าพาสปอร์ตหายนะฮะจะเห็นเป็นอาคาร แบบตะวันตกนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นคลองหลอดนะครับปากคลองตลาดนะครับ มองเข้าไปด้านหลังเนี่ยนะครับก็ ตรงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินกะเพราไก่นะครับร้านเสี่ยวหลังส่วนขวามือก็จะมีทางขึ้นลงรถไฟฟ้าใต้ดินอีกทางหนึ่งนะครับสน.พระราชวังนะครับก็สวยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าเป็นศิลปะแบบบาโรกจะเรียบๆหน่อยนะครับมีเสาไอออนิกนะครับก้นหอยแล้วก็ตรงเนี้ย ข้างๆมันจะเป็นมุมโค้งๆนะระเบียงอันนี้ผมมาที่ร้านเสียวหลังนะครับพอดีเป็นช่วงโควิดระบาดระลอกใหม่เนี่ยก็ คนเลยน้อยเลยทีเดียวนะตามมาตรการก็ต้องนั่งแยกโต๊ะนะครับถ้ามาด้วยกันจานใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับสี่สิบบาทถ้าใส่ไข่ก็สี่สิบแปดบาทเคยพามากินแล้วนะตอนนั้นที่คลิป ปากคลองตลาดนะครับ แค่นี้ก็เยอะมากนะผมยังทานไม่หมดยอมใจคนที่สั่งแบบพิเศษ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง BOO Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ